ของคุณทักษิณค่ะ
นี่นะครับตอนนี้ท่านทักษิณนะครับลงมาจากรถไฟมาแล้วนะครับ รถขยับนิดนึงครับ
รถขยับ
รถขยับ
รถขยับนิดนึง
ท่านครับท่านนายกครับท่านนายกครับท่านครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับท่านครับ
คุณผู้ชมมาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาเองนะคะหันมามองกล้องบรรดาสื่อมวลชนแล้วก็หันไปดูทางด้านของประชาชนมวลชนค่ะกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยที่มารอให้กำลังใจ ทักษิณอยู่ที่บริเวณแนวรั้ว ข้างศาลฎีกาด้วยนะคะวันนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าเดินทางมาพร้อมกันเลยในรถคันเดียวกันเลยนะคะคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวเนคไทสีเหลืองนะคะมาพร้อมกับคุณพินทองทาคุณากรวงศ์นะคะ พร้อมกับทางด้านของคุณแพทองธารชินวัตรนะคะเรียกได้ว่ามาครบแล้วค่ะมาครบแล้วนะคะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยพอทันทีที่มาถึงเนี่ยคุณผู้ชมคะ เหล่าบรรดากลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยก็ตะโกนนะคะให้กำลังใจคุณทักษิณนะให้กำลังใจคุณแพทองธารนะคะ มาถึงแล้วแล้วก็สีหน้าท่าทางเนี่ยคุณผู้ชม ยิ้มแย้มนะยิ้มแย้มไม่ได้มีการแสดงออกถึงความเครียดหรือความกังวลอะไรเลยนะสำหรับในส่วนของคุณทักษิณเองหรือแม้กระทั่งบรรดาลูกๆก็ตามนะคะ
เรารักทักษิณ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